ไอโยไฮครับชู TFT Gamer กลับไปกับเกม Calamity ไม่ได้เทเรีย Calamity มอสเช่นเคย นะครับ แล้วก็ได้ไปทำอะไรต่างๆนานามากับบอทเล่นแล้วก็ เขียว ใช่ เพิ่งคำเมื่อกี้เลย อยากรู้เหมือนกันทำอะไรได้ ค่อนข้าง ที่จะ ไม่100% โฮมิ่งแต่ไม่100%โอ้เร็วเว้ยนี่มันของที่ดีกูจะเป็นคนตัวในไอเทม อ่ะไม่เป็นไร เก็บ สำหรับ EP นี้ เราก็จะมาทำของเกี่ยวกับฮอลโลรวมถึง การที่เรานั้นจะไปไข อีนั่นกัน ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะไปสู้ก็ต้องทำอุปกรณ์ก่อนเนาะ Hollow Bar เก็บไปไว้ไหนวะนี่12แท่งไม่ใช่เลยวะ ก่อนจะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ Hollow ผมที่จะมีอยู่เพียงแค่อย่างเดียวที่ผมทำคือ Pickaxe แค่เลย ส่วนชุดนี้เราสไลด์อีกเกินไปหมดแล้ว เราต้องผ่านบอยกันก่อนเลย บอสลาบเฮ้ยไม่ใช่ ดอกบัว ดอกมวน แอนเจล่าเบิร์ด แต่ก่อนเราจะผ่านเนี่ย ขออนุญาตไปขุดแป๊บนึง พอดีว่าแร่หมด เผื่อใครไม่รู้ใน Calamity Hollow Ore มันมี Hollow Ore ในเกมเคียนี่ ซึ่งมีแค่ mod นี้เท่านั้นด้วยที่จะทำมา เนี่ยมันคือแร่ Hollow สีนี้เลย เนี่ย Hollow ใครจะไปคิดว่ามันมีอยู่ตรง โคตรสว่าง มันไม่ได้กินยานะอันนี้มันสว่าง เนี่ยแร่ Hollow เอาไปลง Hollow Bar ค่อนข้างหน้าตาดี สำหรับคนที่ไม่อยากฟาร์มถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ สำหรับผมพอสมควรเลย โอเค เก็บกุด เอาละ ขอเชื่อนี่แม่งกดใช้กี่ครั้งกี่ครั้งก็ตกใจหมด ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ออฟของ Hollow Bar ปั๊บ เราจะได้ทำเป็น pickaxe เดี๋ยวมัน pixie ไหนวะนี่ pickaxe เก็บ ทิ้ง โอเค ก่อนเราไปยุ่งกับของ บอสตัวต่อไปเราไปสู้ก็คือ Calamitas ร่างโครน แล้วก็ไปตีกับแพนด้าต่อ มา ออฟของก่อนเลย ฟิเลต ฟิเลตฟิเลตฟิเลต อ่ะ นี่ Engine Trade Menacing ก็ถามว่าทำไมผมถึงอัพออฟเป็น Menacing ก็เพราะเนื่องจากที่ว่า เวลาเราเล่นสาย โลเนี่ย มีใครบ้างไหมที่มันแบบ จะเล่นเป็นไอเนี้ย สายมัน stealth อะ ไม่มีใช่ปะ มันไม่น่ามีหรอก ผมก็เลยอัพเป็นสายตีธรรมดาแทน โอ้ของใหม่โคตรที่แฟร์ What ตัวแฟร์ อะไรวะล่ะ ไม่น่าสนใจพอ ไม่ยุ่ง วิสาขาและเพิ่ม ไม่มี เฮ้ย นี่มัน เชี่ย ผมชอบส่วนตัว <laughs> บินตาใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวผมจะขอเตรียมของ พร้อมที่จะไปตีกับคาราบิทัสโคน แล้วก็จะไปตีแพนด้า งั้น เราจะ skip ไปตอนที่ทำอะไรเสร็จเลยแล้วกัน ไป โอเค พร้อมบวก พร้อมสู้ งั้นเรา ไปดูกันเลยเถอะ เออ อู้ ตึงมือใช่ย่อย ตึงมือใช่ย่อย เป็นบอที่ตึงมือ พอตัวเลย อู้ นั่นแปลดีนั่นแปลดี ชนะแล้วครับ ชนะแล้ว อู้ ก็ยังคงไม่มีของสายโลกเช่นเคย มาดูของนาดีกว่า Ash of Calamity บอกตามตรงเลยว่า อีชิเป๋งไม่มีของกู อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้ นี่มันน้ำยาบริมสโตน มาร์ค ไว้ใช้กับสายโลกได้ ถือว่าดี มันรู้แหละเกมมันเล่นยากมันเลยให้กูนี่ไง สายกูเล่นยากไม่ให้กูนี่ไงสัส โอ้หลังมันจะละอย่าได้คาดหวังว่าจะได้ใช้ นี่เลยอะไรเนี่ย Mana Signet โอ้โหไม่ได้ใช้ครับ ชิปเป่งทองแต่ละอย่างของสายเวทนะ โอ้ 12% all damage Brimstone แรงฟ้าอัพตัวโอ้ ใส่เลย แล้วก็อันนี้ เดียมาแกม เก็บไว้ฮะ เอามาเก็บได้ใช้ต่อ ส่วนนี้ของเวทรวมถึงของต่างๆนานาที่เราไม่ใช้ ขาย โอ้ เหนื่อยพอสมควร ผมตายกับมัน 4-5 รอบ ถือว่าค่อนข้างเดือด ละไอ้นูอ่าละไอ้นั่นอยู่ไหน ซื้อนะครับ Brewing Station แปะ ไหนวะ อ่ะ Crumbling ไม่โซน งับ แฟลกไม่ แฟลกเก่า ทิ้งเลย โอ้ my god ไฟบริมสโตน โอเค วู้ ยังตกใจไม่หายกับการที่ว่ามันตัวปรับมาใหม่ ที่ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรเลย แต่ก็ชนะมาได้ถือว่าตาหน้ามาได้ โอเค มา พาตัวไปที่ จ้องก่อนเลย แต่ว่าผมเอายาพวกนี้มาทำไมตัวไปตีเพชรล่าไม่ใช่เหรอเปล่าครับ อันนี้ยังไม่ได้ตี ผมมาหาโคลไฟ เอาไปทำของไม่รู้จะได้ใช้ทำไหม แต่ก็จะทำดู นะครับ โคลไฟในคาราเต้จะโตเร็วกว่าปกติไหมผมไม่รู้ ตายสิเปรต แต่ดูถ้าจะมีเยอะกว่าปกตินะ ผมว่ารีโมเมนต์ นี่ไงโตเต็มเลย ผมแค่ไม่รู้นะโคลไฟมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันเป็นต้นไม้ มันโตได้ ซึ่งเปลี่ยนแปลงหลักๆของมันมากตรงที่ว่ามันเป็นแร่ ผมก็สงสัยมันกันมันกลายเป็นต้นไม้ได้ไงวะ จนกระทั่งผมเริ่มสังเกตว่ามันโตขึ้นได้วะ แต่อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเชื่อเป็นการประหยัดเวลา skip ฮะ ประมาณนี้น่าจะพอ ไหนดูสิ ทำอะไรได้บ้าง อ่ะโคลไฟไหนดูของโลกก่อนเลยนี่ เคยคิดจะทำตั้งนานแล้ว โอ้โหเพรกเซล ไม่ใช่ตอนนี้ ไอ้เพรกเซลมันตอบตอนไหนเนี่ยลืมไปแล้ว ที่แน่ๆคือไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ถึงทีฮะมันมีเกิด ถ้าเกิดเล่นสาเมรีปันนี่กูยิ้มไปแล้วถ้าเกิดกูทำแบบนี้ สรุปก็คือมีชิ้นเดียวให้กูทำแสดง เราก็ โอ้ชุดสายเลน โอ้ไม่ใช่ tier ไม่ใช่ tier ของมันด้วยนะ นี่คืออะไร ของมาฟาโกเราไม่ยุ่งอ่ะ โอเค ก็จะดีในทำได้แค่นี้ มันได้แบ็คได้บัตเตอร์ไฟดัสมาด้วยไม่รู้ว่าผมจะทำปีกดีไหม แต่ถ้าที่เห็นมันไม่น่าทำ มาทำก่อนเลย ไม่ใช่ นี่โคลไฟ มับ ไม่มีของเกี่ยวกับโคลไฟนะฮะโอเคมาดูเลยว่า Terror Talon โอ้ โอ้ โว้ ความเร็วต้องมาคืออะไรกัน อ่ะเราจะลองไปแบบไม่เอาเต็มดู มับ ไหนมาดูซิ Terror Talon โจมตีเป็นยังไงเอ่ย ตัวต่อสู้กับดัมมี่ โอ้ โห มันคืออะไรกุ้งเล็บเลย Talon ว้าว การโจมตีที่ คุมใหญ่เหี้ยๆเลย What the fuck ไม่โฮมิง ไม่โฮมิงไม่โฮมิง โอ้แต่ถ้าโดนตรงกลางนี่เจ็บพอตัว Fire small wave claw ทำการปล่อย คลื่นกรงเล็บ คลื่นกรงเล็บเล็กๆออกไป แบบนี้เลยนะ แล้วก็ Stealth Strike ปล่อยไอ้นี่ กรงเล็บอันใหญ่ด้วยความเร็วสูง ที่มี damage เยอะมากๆเนี่ยเหรอ แค่เนี้ยนะ ก็คือแบบ ปลาเร็วเลย โอ้โห คุ้มค่าที่กูทำมาหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะแต่ลองทดสอบดู กับไอ้บอสตัวนั้น ไม่รู้จะโอเคไหม กับการที่ผมต้องเอาไปตีกับ ไอ้นั่นอะ ผมมักจะชอบเรียกว่าอีอ้วน อีอุ้นเพเทเรีย โอ้เชิด ตังค์ไม่พอ ตังค์หมดทำไงดี โอ้โห แต่ถ้าใส่เลนอะ จะดีไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าดี แต่ก็ถ้าจะทำอะไรมากไม่ได้ละ นี่ทำได้แค่นี้แหละโอเค ไป โอเคทุกคนมาถึงแล้ว แล้วก็ ว้าวจีสิ เวมาไม่ได้ต้องลบเปิดใหม่แปะ เว ถามว่าทำไมผมเวน่ะเหรอ มันเป็นวิธีเดียวที่เราจะสามารถเคลียร์สถานที่นี้เร็วขึ้น โอ้ดูดิสิ ชีต ไปต่อไม่ดี ถ้าถามว่าไอ้ดอกตูมนี้มันคืออะไร มันคือแพนเทล่า ซึ่งเราจะยังไม่ไปแตะตอนนี้เพราะถ้าเกิดแตะตอนนี้มันเป็นการเปิดไฟแล้วกูยังไม่อยากยุ่งกับมัน ในตอนที่กูนั้นไม่มีพื้นที่พอ เคลียร์แป๊บเดียวครับไม่ต้องเป็นตั้งแต่นั้นและตอนที่ผมฟาร์มไอ้นอนเพื่อเอาตังค์มาเล่นเนี่ย แต่ผมก็เพิ่งนึกได้ว่ากูมีกางเขนนี่หว่า นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเอาไปไขแพนด้าได้ เพราะเนื่องจากว่ามันตี AOE มันไม่จำเป็นต้องเหล็ก มันตี AOE โดยที่มันไม่จำเป็นต้องไม่ยุ่งอะไรต่างๆแต่แพนด้าเฟสนี้มันไม่มี tentacle สุดท้ายแล้วกูต้องใช้มืออยู่ดีใช่ไหม โอ้ชิต ปวดหัวแล้ว แล้วคุณดูมัน เป็นอาวุธที่แปลกเหมือนกันเลย ดูดิ เป็นการโจมตีที่เล็งได้ลำบากมันมาก แต่มันแลกมากับการที่ว่ามันตีเร็ว ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการตัดข้อเสียของการที่ว่ามันเล็งไม่ได้ ก็เป็นไปได้ดูมันโอ้ย กว่าจะโดน <laughs> นี่แกตายก่อนเลยเว้ย เดี๋ยวผมจะขอเคลียร์สถานที่แห่งนี้ก่อน และเพื่อเป็นการประหยัดเวลา เรานั้นจะไปเจอกันตอนที่ผมทำอะไรเสร็จเลยแล้วกันไป โอเคเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดเราตีดอกไม้สองอันพร้อมกันเนี่ยมันจะเกิดมาสองตัวซึ่งนั่นจะไม่ใช่สิ่งที่คน ผู้ทุกคนนั้นจะมันจะชอบสักเท่าไหร่ เฮ้ยสองตัวด้วยใครอยากให้บ้างอยากเก็บตลาดสองตัวพูดทุเรศเลย แรกมันอึดพอสมควรเลยถ้าเกิดคุณเผลอไปเคลียร์โดนมันมันก็จะไม่แตกทีเดียว นี่ท่านผู้ชม ไปไหนคนอื่น โอ้ยเวียน หามาแล้ว นี่เราทำรูปได้ได้ดูนะ นี่เห็นไหมมันติดพอตัวเลยคุณสองร้อยยังไม่แตะ ถือว่าดีกับการที่เราจะมาใครกับมันโดยที่ใครเขานั้นก็ได้ การ safety เอาไว้เผื่อว่าเราจะไม่พอ ดีดีดี โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปดูกันเลยครับ โอ้ชนะแล้ว เออ ไอ้ที่กูตายกับมันมีเยอะพอสมควรเลยเนี่ย เฮ้ย มันเก่ง ได้โล่เลย ว้าว โอเคโอเค โอ้ ไม่ได้กลับมาเล่นนานแหมกูตายเยอะขนาดนี้ ยอมเลย เชี่ย ไม่ธรรมดานะครับ เก่งเก่งเก่งมันเก่งจริงอันนี้ผมยอม แต่ที่สี่เราชนะมันมาแล้วแหละมันก็ไม่มีของสะสมอยู่แล้วฉะนั้นก็ Jungle Key กับ Temple Key เก็บไปก่อน โอเค มาขายของบางส่วน ปับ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  ปับปับปับขายหมดเลยไอ้เหี้ย โอ้ Jungle Mimic เก็บเก็บ ของที่ผมใช้ไคมันก็คือไอ้ Terra Talon กับลอดีคอร์ดไว้ผมเฉย แทบจะไม่ได้ใช้เลย นะครับ โอ้ ขอร้อง ซัมเซราสไลเซอร์ โอ้โห ไปบอกกูตัวของเทอร่ายูเวน ไหนดูสิ อ่ะ ปลาธรรมดาก่อน โอ้ น่าสนใจอ่ะที่เราจะมีอยู่ปุ๊บ ทำการปล่อยเป็นคลื่นออกไปปล่อยเป็นกูจังเนี่ย แล้วก็กูจังนั้นจะทำการโจมตี มีทุกอันเลย ถ้าโจมตีโดนศัตรู โอ้มันก็โผล่มาเว้ย แต่อัตราออกน้อยมาก แต่โดนศัตรูนี่คือแทบจะการันตีออกเลย โอ้ มึงจะดอกแค่ตัวเดียวจริงๆเหรอ ใช่ดอกแค่ตัวเดียว แต่ใช้ได้แต่ใช้ได้กูอยู่กู ครับต่อได้กลายเป็น Eternal Disc เอ้ย Elemental Disc Eternal พ่อไอ้เหี้ย โอ้ทะลุบล็อก โอ้นี่คือคุณสมบัติของมึงกันเหรอ ทะลุบล็อก เชี่ย เป็น projectile เดียวที่ดีมาก โอเค ผมก็อยากฟาร์มชุดให้กับทุกคนนะแต่ตอนนี้ คงถึงเวลาที่ผมต้องจากลาแล้ว ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากด้วยก็กด sub ไปด้วย สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับชุดเกราะใหม่ นะครับ โอเค ไปตายดีกว่าเจ็บแม็ก ฮาว เอ๊ะ